กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟัง ผม คนคีรี ขอเสนอเรื่องเล่าผจญไพร ตอน
เขี้ยวเสือไฟ แห่งดงพญาเย็น บางคนบอกว่า ในป่าลึกนั้นมีเพียงต้นไม้ ภูเขา และสัตว์ป่า แต่สำหรับคนที่เดินลึกพอและเงียบพอ จะได้ยินเสียงบางอย่าง เหมือนป่ามันหายใจ นี่คือเรื่องเล่าผสมสารคดีจากบันทึกที่ไม่เคยเผยแพร่มาก่อนของพรานอาคม ผู้เคยหายตัวไปจากแผนที่เกือบ10 ปี ก่อนกลับมาเงียบๆ พร้อมสายตาที่เปลี่ยนไปตลอดกาล เขี้ยวเสือไฟ ตำนานของวัตถุศักดิ์สิทธิ์ ที่ใครได้ครอบครอง จะมีพลังเหนือสัตว์และมนุษย์ทั้งปวง แต่มันแลกมาด้วยการเฝ้าชั่วชีวิต และบางครั้งอาจต้องสังเวยด้วยสิ่งที่มีค่าที่สุด เรื่องนี้ไม่ใช่นิยายล้วนๆ ไม่ใช่สารคดีแห้งแล้ง แต่คือการเล่าจากความทรงจำ คนในพื้นที่ และความลับของดงพญาเย็นที่ถูกซ่อนมานานหลายชั่วอายุคน ถ้าคุณพร้อมแล้ว โปรดฟังเราเล่าเรื่อง และฟังเสียงของป่าไปพร้อมกัน เขี้ยวเสือไฟ แห่งดงพญาเย็น เรื่องเล่า5ตอนจบ ที่มีทั้งผจญภัย ความลี้ลับ พิธีกรรมโบราณ และตำนานที่ยังไม่จบ โดย คนคีรี เรื่องเล่าจากชายขอบป่าแดนลี้ลับ ตอนที่1ไฟแห่งเจ้าป่า ดงพญาเย็น พื้นป่ากว้างใหญ่ที่ทอดยาวจากสระบุรี ผ่านนครราชสีมา เรื่อยไปจนถึงเขาเขียวเขาใหญ่ เป็นที่รู้กันว่า มีทั้งสัตว์ป่า คนเถื่อน ผีป่า และเรื่องเล่าที่ฟังดูเหลือเชื่อ จนไม่มีใครกล้ายืนยันว่าเป็นความจริง หรือเพียงนิยายบอกเล่าจากคนเฒ่าคนแก่ แต่ในปีพุทธศักราช 2523 มีเรื่องหนึ่งที่ถูกเก็บเงียบไว้นานหลายสิบปี เป็นเรื่องของคณะพราน7ชีวิต ที่เข้าไปในดงลึกเพื่อสิ่งที่คนทั่วไปไม่กล้าแม้แต่จะเอ่ยนาม นั่นคือ เขี้ยวเสือไฟ ว่ากันว่ามันเป็นเขี้ยวของเสือโบราณที่ตายทั้งเป็น กลายเป็นเจ้าป่าเหนือเสือทั้งปวง ผู้ใดได้ครอบครองจะเป็นอมตะ มีอำนาจควบคุมสัตว์ร้าย และสามารถเดินทางข้ามดง โดยไม่ถูกสัมผัสจากภูตผีวิญญาณ หรือสัตว์นรกในป่าลึกได้เลย เสียงเครื่องยนต์สองจังหวะของรถจี๊ปดังกระหึ่มขึ้นเขาลูกรัง พรานเดช ชายวัยกลางคน สูงใหญ่ ผิวคล้ำแดด ใส่เสื้อพลางขาดขาดๆกับหมวกฟางเก่า เดินนำขบวนอยู่ด้านหน้า ควันบุหรี่มวนยาเส้นลอยคลุ้ง ขณะเขากวาดตามองเส้นทางเข้าเขตอุทยานแห่งชาติ ซึ่งตอนนั้นยังไม่มีกฎเข้มงวดนัก เฮ้ย เดี๋ยวหยุดพักตรงลำห้วยนั้นก่อน เสียงพรานเดชบอกลูกทีม อีก6คนที่ประกอบด้วย คนถางทาง2คน มือแผนที่จากกรมป่าไม้ชื่อน้อย คนอีสานที่เคยเดินสำรวจแผนที่แนวชายแดน และอีก3คนเป็นพรานอาชีพจากปากช่อง ภารกิจของพวกเขาไม่ธรรมดา ไม่ใช่เพียงล่าสัตว์ หรือสำรวจพันไม้ แต่คือการว่าจ้างส่วนตัวจากลูกชายเจ้าสัวชาวกรุงเทพ ที่เชื่อว่าปู่ของตนเคยครอบครองเขี้ยวเสือไฟ ซึ่งตอนนี้หล่นหายณลานเจ้าป่าในดงลึก ถ้าพี่เดชไม่ไป ผมก็ไม่กล้าเข้าไปหรอกครับ เคยได้ยินแต่เรื่องหลอนๆน่ะ น้อยเอ่ยเบาๆ ขณะปักเสานอน เรื่องผีหรือเรื่องเสือ เดชถามทั้งที่ยังเคี้ยวยาเส้นในปาก มันก็ทั้งสองนั่นแหละครับ ยามค่ำคืนแรกในดงยังไม่ลึกนัก แต่ความเงียบทำให้เสียงทุกอย่างดูดังเกินจริง เสียงนกกลางคืน เสียงไม้ลั่น เสียงลมพัดผ่านใบไม้ เสียงแปลกๆเหมือนคนพึมพำจากทิศทางที่ไม่มีใครอยู่ พรานจรูนหนึ่งในคณะเดินออกไปฉี่หลังต้นไม้ใหญ่ ทันใดนั้น เขาก็รู้สึกถึงเงาใหญ่โตที่เคลื่อนไหวอยู่ไกลๆ ใต้แสงจันทร์ เฮ้ย เดช มีคนเดินอยู่ทางโน้นหรือเปล่าวะ เขาวิ่งกลับมา หน้าเผื่อน ไม่มีใครวะ นอกจากพวกเรา ใครจะมา เดชตบไหล่เบาๆ แต่มันใส่เสื้อคลุมดำ ตาแดงโคตรๆเลย ยืนเฉยๆเหมือนเสือสองขาเลยว่ะ เช้ารุ่งขึ้น คณะพรานเคลื่อนต่อไปตามลำห้วยลึกเรื่อยๆ ทิ้งระยะจากหมู่บ้านสุดท้ายมากว่า 40 กิโลเมตร ภูเขาสูงสองข้างทาง เริ่มบีบเข้าหากัน ทางแคบลง เหมือนเข้าสู่ทางผ่านของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ห้ามส่งเสียง ห้ามเอะอะ และอย่าเรียกชื่อกันในเขตนี้ เดชเตือน นี่มันเขตอะไรครับพี่ น้อยถามด้วยเสียงเบา เขตเจ้าป่า เขี้ยวเสือไฟอยู่ไม่ไกลจากนี้แล้ว แต่ต้องข้ามลานผีไฟไปก่อน พรานเดชพูด พร้อมชี้ไปยังช่องแคบตรงปลายหุบเขา ลานผีไฟเป็นลานหินเปิดโล่งกลางหุบเขา ไม่มีต้นไม้ขึ้นเลย ราวกับพื้นที่แห่งนั้นเคยถูกไฟไหม้ใหญ่เมื่อพันปีก่อน ว่ากันว่าใครเดินผ่านโดยไม่ขออนุญาต จะหลงทางเป็นวงกลมตลอดกาลหรือไม่ก็หายไปกับเสียงหัวเราะของผู้หญิงในป่า ถ้ามีเสียงผู้หญิงร้องเรียก อย่าหันไป พรานจรูนกระซิบ มันคือวิญญาณเฝ้าลาน ถ้าเราตอบ มันจะรู้ว่าเราได้ยิน แล้วมันจะตามกลับไปถึงหมู่บ้าน น้อยกลืนน้ำลายอึกใหญ่ คืนนั้น ขณะตั้งแคมป์ใกล้ทางเข้าลาน กลุ่มพรานเริ่มได้กลิ่นควันจางๆ ทั้งที่ไม่มีไฟไหม้ เสียงหัวเราะเบาๆ ลอยมาจากพงไผ่ ทั้งหมดนิ่ง ไม่หัน ไม่เอ่ย ไม่แม้แต่กระพริบตา น้อยแอบจดลงสมุดบันทึก พฤติกรรมเชิงพิธีกรรมป่าของพรานท้องถิ่นน่าสนใจมาก คล้ายความเชื่อเรื่องผีกะของชาวเหนือ แต่ฝั่งดงพญาเย็นเรียกสิ่งนั้นว่าผีไฟหรือเจ้าหญิงลานหิน น่าสนใจว่าทำไมภูมิประเทศที่ราบโล่ง จึงมีตำนานหญิงสาวเป็นผู้เฝ้า ต้องศึกษาเพิ่มเติม รุ่งเช้าต่อมา เสียงคำรามสนั่นป่าทำให้ทุกคนตื่น นกป่ากระพือปีกหนีแนวหุบเขา พรานคนหนึ่งวิ่งกลับมาจากแนวลาดตระเวน มันมาแล้ว เสือไฟ เขาตะโกน เดชหยิบของบางอย่างจากถุงผ้าเล็กๆ มันคือผ้ายันสีดำที่ปักอักษรเขมรโบราณ บางคนบอกเป็นของหลวงตาคำมูลจากเมืองเลย ผู้เคยสู้กับเสือสมิง เสียงฝีเท้าหนักๆ เหมือนสัตว์ใหญ่พุ่งผ่านทางลาดตรงหน้า ทิ้งรอยเผาไหม้ไว้เป็นทาง นี่ไม่ใช่เสือธรรมดา มันเผาดินได้ น้อยพึมพำ พวกเขายังไม่ถึงลานเจ้าป่า ที่ว่ากันว่าเป็นที่เก็บเขี้ยวเสือไฟ แต่ตอนนี้เสือไฟเจ้าของเขี้ยวนั้น ดูเหมือนมันกำลังล่าตามคนที่กล้าเข้ามาใกล้
ตอนที่2ลานเจ้าป่าและเสียงจากโพรงหิน สายลมเช้านั้น หอบเอาความหนาวเย็นจากยอดดงลงมาปะทะผิวหน้าทุกคน ที่ยังไม่หายจากความตื่นกลัวในคืนก่อน เสียงคำรามของสิ่งที่พรานทั้งคณะไม่กล้าเอ่ยชื่อชัดๆ ยังคงก้องในหัว เดชยืนมองเส้นทางเบื้องหน้า ช่องเขาแคบๆที่พาเข้าสู่ ลานเจ้าป่า พื้นที่ต้องห้ามที่แม้แต่เสือหรือช้างป่าก็ไม่กล้าเหยียบย่าง จากตรงนี้ไป ห้ามพูดชื่อสัตว์ ห้ามหยิบของป่าโดยไม่ขอ และห้ามเด็ดขาดที่จะถ่มน้ำลายใส่ดิน เดชกล่าวเสียงเรียบ แต่น้ำเสียงนั้นกลับหนักแน่น จนทุกคนกลืนน้ำลายเงียบๆ ลานเจ้าป่าเป็นที่ราบทรงวงรีขนาดประมาณสนามฟุตบอล ผืนหญ้าตายแห้งเป็นแถบยาว เหมือนมีอะไรเคยลากผ่าน กลางลานมีแท่นหินสูงระดับอกคน ผู้เฒ่าบางคนเชื่อว่า แท่นนั้นเคยเป็นที่นั่งของเสือสมิง หรือไม่ก็ใช้วางของบูชาเจ้าป่ามาแต่โบราณ เฮ้ย ดูนี่ น้อยก้มลงดูรอยเท้าสัตว์กลางลาน มันใหญ่เท่าฝ่าเท้าคนโตๆแต่มีเพียง4 นิ้ว และมีรอยเผาไหม้ขอบรอบ เสือ พานจรูนกระซิบ ไม่ใช่เสือธรรมดาแน่ เดชตอบทันที ทันใดนั้น ลมก็เงียบลง เหมือนเวลาในป่าหยุดนิ่ง เสียงปีกนกเงียบหาย เสียงใบไม้ก็ไม่มี แม้แต่เสียงหายใจยังรู้สึกดังเกินไป เข้าแถวหน้ากระดาน เดชออกคำสั่งด่วน ทุกคนก้าวเข้าลานช้าๆตามเขา กลางแท่นหินมีรูโพรงเล็กๆ ขนาดฝ่ามือ ว่ากันว่ามันคือทางเข้าสู่โพรงหินศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งจะมีเสียงกระซิบของผู้ที่ตายเพราะท้าทายเจ้าป่าดังแว่วออกมาในคืนเดือนมืด ใครจะลง เดชถาม ไม่มีใครกล้าตอบ แต่แล้วน้อยก็ยกมือ ผมครับ ผมอาสา ผมเคยเรียนธรณีวิทยา ทำแค่ผมเคยเข้า พรานคนอื่นพยักหน้าอย่างไม่เต็มใจนัก ภายในโพรงหินนั้น แคบและชื้น กลิ่นกรุ่นเหมือนคราบเลือดแห้งผสมกำยานเก่าๆ เขาคลานเข้าไปโดยมีเชือกผูกเอวไว้ ส่องไฟฉายคาดหัวไปข้างหน้า แต่หลังจากคลานเข้าไปประมาณ 20 เมตร เขาก็หยุด ภาพตรงหน้าคือโพรงหินกลมๆคล้ายห้องโถงเล็ก มีแสงสะท้อนจากผนังหินเป็นสีแดงจางๆ เหมือนไฟวับๆจากคบเพลิง กลางโพรงมีแท่นหินทรงสามเหลี่ยม บนแท่นนั้นวางวัตถุบางอย่างสีดำมันปลาบ คล้ายเขี้ยวเสือขนาดใหญ่กว่าธรรมดาหลายเท่า เขี้ยวเสือ เขาพึมพำ แต่ก่อนที่เขาจะเอื้อมมือไปแตะ เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นในหัวเขา ไม่ใช่เสียงจากบาก แต่เหมือนคิดได้ยิน เลือดยังไม่ถึง เจ้ายังไม่คู่ควร น้อยชักมือกลับทันที ใจเต้นแรงจนเหงื่อไหลอาบหลัง เขารีบคลานกลับออกมาท่ามกลางสายตาทุกคนที่มองอย่างสงสัย ข้างในมีของบางอย่างครับ คล้ายเขี้ยว แต่มันพูดกับผมครับ ทุกคนเงียบ ไม่มีใครหัวเราะ ไม่มีใครแย้ง เพราะรู้ดีว่าในป่าลึกนั้นมีสิ่งที่วิทยาศาสตร์ตอบไม่ได้ ถ้างั้นมันยังไม่ถึงเวลา เดชพูดเรียบๆก่อนหันหลังให้ลาน แต่แล้วเสียงคำรามสะท้อนดังก้องมาจากยอดเขาด้านตะวันตก เป็นเสียงยาวและดิบเถื่อน ลึกจนรู้สึกถึงกระดูกสั่น พรานจรูนหันมามองหน้าเดช มันตามมาแล้ว กลางดึกคืนนั้น ขณะทุกคนหลับในค่าย เสียงฝีเท้าหนักๆเดินวนรอบบริเวณ เหมือนสัตว์ใหญ่เดินเป็นวงกลม กลิ่นไหม้เหม็นคลุ้งโชยเข้ามาทางลม น้อยตื่นขึ้นมาและได้เห็นบางอย่าง ริมชายป่าห่างออกไป ร่างของเสือขนาดมหา ยืนสองขา ใส่ผ้าคาดเอวแดง ตัวสีดำเงาเหมือนถ่าน มันยืนอยู่เฉยๆ ไม่มีตา มีแต่ดวงไฟแดงสว่างแทนเบ้าตา แล้วมันก็พูดขึ้นมาโดยไม่ขยับปาก ใครแตะของข้า ต้องชดใช้ เช้ามันถัดมา ร่องรอยเถ้าถ่านเผาไหม้เป็นวงกลมปรากฏอยู่รอบค่าย พรานอุทัยหนึ่งในลูกทีมหายตัวไป เหลือเพียงเศษผ้าไหม้ขาด และกลิ่นไหม้ฝังดิน เราต้องออกจากเขตนี้ก่อนค่ำวันนี้ เดชสั่งทันที แต่เส้นทางกลับ มันเปลี่ยนไป แผนที่หมุนกลับ ทิศเหนือไกลเป็นใต้ ร่องน้ำที่เคยไหลขวากลับไหลซ้าย เหมือนป่าไม่ยอมให้พวกเขาออกไปอีกต่อไป
ตอนที่ 3 วงกตไม้ตายและเสือเจ้าสาร ในตำนานของกลุ่มพรานผู้เฒ่าทางบ้านปางไม้เย็น เชิงเขาดงพญาเย็น มีเรื่องเล่าถึงวงกตไม้ตาย พื้นที่ป่าลึกที่ต้นไม้บางชนิดจะผลิใบกลับด้านในช่วงกลางคืน และสลับเส้นทางเดินโดยอาศัยกลิ่นของเหงื่อและเลือดมนุษย์ผู้ล่วงล้ำ เป็นด่านหนึ่งที่เชื่อว่าเป็นเขตอาคมของเสือเจ้าสาร ผู้เฝ้าเขี้ยวเสือไฟมานานนับศตวรรษ แผนที่ในมือของเดชใช้ไม่ได้อีกต่อไป ไม่ใช่เพราะมันเก่า แต่เพราะภูมิประเทศตรงหน้าเปลี่ยนแปลงราวกับถูกพลิกกลับกลางคืน ดูร่องน้ำนี่สิ เมื่อวานมันไหลลงตะวันตก ตอนนี้กลับไหลตะวันออก มันคือป่าเปลี่ยนทาง ป่ามีชีวิต เสียงพรานจรูนพูดเบาๆแฝงความกลัว วงกตไม้ตาย เดชเอ่ยช้าๆ แล้วมองไปรอบๆ ขณะเสียงนกแงงเงียบลงอีกครั้ง สิ่งที่ทุกคนเห็นตอนนั้นคือ ต้นไม้ที่เหมือนจะเคลื่อนตัวได้ ช้าๆ เมื่อไม่มีใครมอง บางต้นเหมือนเคยอยู่ตรงนี้ แต่หันหน้าเปลือกไปอีกด้าน ใบไม้ที่ควรชี้ขึ้น กลับชี้ลง ราวกับโลกกลับหัว กลิ่นเน่าอ่อนลอยฟุ้งขึ้นมาตามพื้นหญ้า จากจุดนั้นเอง พรานอาคม ชายเงียบที่สุดในคณะก็พูดขึ้นมาเป็นครั้งแรก อย่าเดินทวนลม และอย่าหันกลับแม้แต่ก้าวเดียว คำเตือนนั้นเหมือนจะช้าไปเสียหน่อย เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากด้านหลัง เหมือนมีคนตามมาอีกคน แต่เมื่อหันไปดูไม่มีใคร รีบเดินตามเส้นเถาวัลย์ดำห้ามแยก เดชสั่ง พวกเขาเดินลึกเข้าไปในป่าที่ต้นไม้ทึบแสง แสงอาทิตย์แทบหลอดไม่ถึงพื้น อุณหภูมิเย็นลงอย่างน่าประหลาด แม้จะเป็นเวลาเที่ยงวัน น้อยที่เดินตามท้ายเห็นบางสิ่งผ่านตา เงาร่างสูงใหญ่คล้ายคนไม่มีหน้า ยืนพิงต้นไม้ใหญ่ รอบตัวมันมีเถาวัลย์รัดแน่นราวกับมันเป็นส่วนหนึ่งของป่า ใครก็ได้ เห็นไหมตรงนั้น เขาชี้ไปแต่ไม่มีใครเห็นอะไรอีก เมื่อเดินมาถึงลานแคบระหว่างต้นตะเคียนสามพี่น้องที่ขึ้นเรียงเป็นสามเหลี่ยม บริเวณนี้แปลกตากว่าจุดอื่น ดินแห้งแข็งเป็นรอยตีนสัตว์ไม่ทราบชนิด ตรงนี้คือศาลเสือ เดชเอ่ยเบาๆ เขาถอดหมวกวางบนพื้นแล้วนั่งคุกเข่าทำพิธีเล็กๆ พรานผู้เฒ่าบางคนเชื่อว่า บริเวณนี้คือที่ซ่อน เจ้าศาลเสือเจ้าป่าที่ได้รับการบูชามานาน หากผู้ใดรบกวนศาลหรือพานโดยไม่เคารพ อาจถูกดึงเข้าสู่วงกตไม้ตายแล้วหายไปตลอดกาล พรานอาคมจุดเทียนไขดำ วางหมากพลู ใบตอง และมีดพับโบราณตรงแท่นหิน แล้วท่องบทสวดพราหมณ์เก่าแก่ที่เขาจำมาจากพ่อซึ่งเคยเป็นพรานมาก่อน ขณะนั้นเองเสียงขุดดินเบาๆดังขึ้นจากใต้โคนต้นไม้ เศษใบไม้และดินถูกเบียดออกมา เหมือนมีบางอย่างคลานขึ้นจากใต้ดิน แล้วก็โผล่ขึ้นมา คือหัวเสือสีดำสนิท มีเขี้ยวโผล่ยาวจนน่าแปลกใจ แต่มันไม่ใช่เสือธรรมดา เพราะมันมีดวงตาคู่เดียวเป็นไฟสีออเรนจ์สว่าง และในปากมันมีเขี้ยวเสือไฟวางอยู่บนลิ้นอย่างสงบ เดชพูดทันที อย่าขยับ อย่าทำเสียง สิ่งมีชีวิตนั้นเดินออกมาอย่างสงบ ไม่ใช่เพื่อไล่ล่า แต่เหมือนมาประเมินว่าใครคือผู้เหมาะสมจะถือครองเขี้ยวนั้น แล้วเสียงในหัวน้อยก็ดังขึ้นอีกครั้ง หากเจ้าอยากได้ของข้า จงให้หัวใจแท้จริงกับป่านี้ แต่ก่อนเขาจะเข้าใจความหมาย เสือเจ้าสารก็กระโจนหายเข้าพงไม้ทึบ ทิ้งไว้เพียงรอยเท้าไหม้หญ้าบนพื้น ป่ารับรู้ถึงความปรารถนาเรา แต่มันก็รู้ด้วยว่าเราจริงใจแค่ไหน เดชพูดเบาๆ
ตอนที่ 4 ถ้ำลมหายใจมารและศพไม่มีหัว คืนวันนั้น แม้พวกเขาจะเดินพ้นจากวงกตไม้ตายมาได้ แต่กลิ่นของการถูกทดสอบยังติดตัวทุกคนเหมือนฝุ่นผงของดงพญาเย็น ไม่มีวันล้างออก ไฟกองเล็กๆ ถูกก่อขึ้นใต้ต้นไทรใหญ่ แสงสว่างเพียงพอแค่ให้เห็นเงาของใบไม้ไหวตามลมเย็น ขณะพรานจรูนกำลังเช็ดมีดอีโต้ และน้อยคอยเติมฟืนเงียบๆ เห็นกับตาแล้วใช่ไหมล่ะ เสือเจ้าสาร เดชพูดเบาๆ คล้ายจะถามทุกคน แต่สายตาเขาจับจ้องไปยังพรานอาคม ผู้ที่ยังนิ่งราวกับใจยังติดอยู่ในวงกตนั้น ผมได้ยินเสียงมันพูดในหัว น้อยเอ่ยขึ้นในที่สุด บอกให้ผมให้หัวใจกับป่านี้ แล้วมันถึงจะให้ของมัน พรานอาคมลืมตาแล้วเอ่ยเบาๆ เจ้าสารไม่ต้องการคนครอบครองเขี้ยว แต่มันต้องการผู้เฝ้ามันคนใหม่ ใครที่รับเขี้ยวไป จะไม่มีวันกลับออกจากป่านี้อย่างเดิมอีกเลย รุ่งเช้า เสียงนกเงือกในผืนป่าหยุดร้องอย่างกระทันหัน สัตว์ป่าหายตัวอย่างน่าประหลาด แล้วกลิ่นซากเน่าก็โชยมาแต่เช้า กลิ่นที่ไม่ใช่กลิ่นของสัตว์ตายปกติ แต่เป็นแหล่งพลังงานบางอย่างที่เคยถูกผนึกไว้ พวกเขาเดินตามทางเก่าแก่ที่แทบไม่มีใครเหยียบย่างมานาน จนมาถึงปากถ้ำมืดสนิท ที่ปกคลุมด้วยหมอกเย็น พญาถ้ำแห่งนี้ คนเฒ่าคนแก่เรียกมันว่า ถ้ำลมหายใจมาร เพราะทุกคนที่เข้าไปจะได้ยินเสียงหายใจที่ไม่ใช่ของใครในกลุ่ม และหลายคนก็ไม่ได้กลับออกมา พอพวกเขาจุดคบเพลิงเดินเข้าไป เสียงหายใจนั้นก็ค่อยๆดังขึ้น แรกๆคล้ายเสียงลม แต่พอเข้าไปลึกกว่านั้น มันกลับมีจังหวะและน้ำเสียง จนน้อยต้องกระชับปืนแน่น รู้สึกเหมือนอะไรบางอย่างกำลังรอเราอยู่ข้างใน เขากระซิบ แสงสว่างจากคบเพลิงเริ่มไหววูบทั้งที่ไม่มีลม พรานอาคมหีบกระจกลงยันจากถุงผ้า แล้วส่องไปข้างหน้า และนั่นเองที่พวกเขาเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น ซากศพ ชายคนหนึ่งนั่งพิงหิน แขนทั้งสองข้างประสานกันแน่น ข้างกายมีกล่องเหล็กสนิมเขียว แต่สิ่งที่ขาดไปคือ หัว นี่มันกลุ่มสำรวจเมื่อ10 ปีก่อนที่เข้าไปหาเขี้ยวเสือไฟ เดชคาดเสียงแหบ ดูนี่ พรานจรูนเปิดกล่องเหล็กนั้นออก ข้างในมีแผนที่เก่าฉีกขาด และรูปถ่ายฟิล์มขาวดำ แสดงภาพก้อนหินรูปหัวเสือ มีอะไรบางอย่างฝังไว้ในเบ้าตา พรานอาคมใช้มีดขีดผนังถ้ำเขียนแผนยันป้องกันวิญญาณ เพราะภายในถ้ำนี้ไม่ใช่แค่มีอาถรรพ์แต่มันมีผู้เฝ้าอีกระดับที่เกินกว่าจะเรียกว่าสัตว์ ฟังเสียงหายใจนั่นสิ มันใกล้กว่าเดิมอีกแล้ว น้อยพูดเสียงสั่น จู่ๆแสงคบเพลิงดับพรึบ แล้วบางสิ่งพุ่งจากเงามืด ตรงเข้าหาน้อย เสียงปืนดังสนั่น เดชลั่นไกพอดี ร่างเงาดำกระเด็นกระแทกผนัง แต่ไม่มีเลือด พอพวกเขาส่องไฟฉายไปดู สิ่งนั้นคือ เศษร่างของพรานคนหนึ่งที่ควรถูกฝังไปแล้ว แต่กลับเดินได้และไร้หัว เสียงหายใจกลายเป็นเสียงคำรามต่ำ ผนังถ้ำเริ่มสั่น หินบางก้อนตกลงมาแล้วเงาดำขนาดใหญ่โผล่จากความมืด มันคือวิญญาณของเสือเจ้าสารองค์เก่า ผู้ไม่ยอมสละอำนาจ ยามที่เจ้าสารองค์ใหม่กำลังจะมาแทนที่
เขี้ยวเสือไฟไม่ได้มีไว้เพื่อใครครอบครอง เสียงคำรามนั้นราวสะท้อนในหัวทุกคน แต่เพื่อทดสอบใจของผู้เดินทาง พรานอาคมหยิบผ้ายันห่อวัตถุบางอย่าง แล้วตะโกนว่า เรามาเพื่อส่งคืนของ ไม่ได้แย่งชิง แสงวาบขึ้นจากยัน เขี้ยวเสือไฟในผืนผ้าเรืองแสงแดง แล้วเงาดำขนาดใหญ่ก็ค่อยๆ สลายตัว แต่ก่อนจะสลาย เสียงในหัวของน้อยก็ดังขึ้นอีกครั้ง หนึ่งในพวกเจ้าจะต้องอยู่เฝ้าสิ่งนี้แทนข้า หากใครหนีชะตา ป่าจะตามไปทุกที่ จนกว่าผืนแผ่นดินสุดท้ายจะสลาย เมื่อถ้ำกลับสู่ความเงียบ ทุกคนรู้ดี อีกไม่เกินวันพรุ่งนี้ พวกเขาต้องตัดสินใจ ใครจะเป็นผู้กลับ และใครจะเป็นผู้อยู่เฝ้าเขี้ยวเสือไฟตลอดไป
ตอนที่ 5 ผู้เฝ้าและเงาในคืนสุดท้าย รุ่งสางที่อากาศเย็นผิดฤดูกาล ความเงียบงันปกคลุมดงพญาเย็น ราวกับทั้งป่ากำลังกลั้นลมหายใจ เพื่อรอฟังการตัดสินชะตากรรมของผู้มาเยือน พวกเขานั่งล้อมวงอยู่หน้าปากถ้ำ เขี้ยวเสือไฟวางอยู่กลางผืนผ้ายัน สีแดงเข้มเรืองแสงอ่อนๆ แม้ไม่มีแสงแดดตกกระทบ ใครก็ได้ แต่ต้องมีคนหนึ่ง พรานอาคมพูดเสียงแหบ ไม่เช่นนั้น ป่าจะไม่ปล่อยพวกเราออกไป น้อยก้มหน้ากอดเข่าตัวเอง เขานึกถึงแม่ที่เฝ้ารออยู่บ้าน คำสัญญาว่าจะกลับไป ทั้งน้ำตา ทั้งความกลัว ทั้งศรัทธา ผมอยู่ก็ได้ เดชพูดขึ้น เสียงเขาแข็ง แต่แววตาเปล่า ถึงกลับไป ผมก็ไม่มีใครแล้ว อย่าพูดแบบนั้น น้อยค้าน พี่เดชมีชีวิต มีอิสระ อย่าหยุดตัวเองไว้ที่นี่ พรานจรูนถอนหายใจลึกแล้วเงียบงัน พรานอาคมลุกขึ้นยืน เขาถอดผ้าคลุมไหล่ หยิบกระบอกไม้ไผ่เก่าออกมา เมื่อ 20 ปีก่อน ข้าก็เคยมาที่นี่ ข้าเคยเป็นหนึ่งในคนที่ต้องเลือกเหมือนพวกเจ้า แต่วันนั้นข้าหนี และเพื่อนข้าคนหนึ่ง ตัดสินใจอยู่เฝ้าแทน เขาชูกระบอกไม้ให้ดู ข้างในมีกระดูกเถ้าถ่านและภาพถ่ายเก่า นี่คือพรานยอด เพื่อนข้าเอง น้ำเสียงของพรานอาคมสั่น ตลอด 20 ปี ข้าไม่เคยหลับสนิทเลย เพราะรู้ว่าข้าติดหนี้ผืนป่าและคนที่จากไป ครั้งนี้ข้าจะชดใช้ พรานอาคมหยิบเขี้ยวเสือไฟขึ้น แล้วเดินเข้าไปในถ้ำโดยไม่หันหลังกลับ
ลุง น้อยร้องห้าม แต่มือของพรานจรูนจับเขาไว้ ปล่อยให้ลุงเข้าไป พรานจรูนพูดเสียงหนัก บางที นี่คือชะตาของคนที่เคยผิดพลาด ขณะที่เงาของพรานอาคมค่อยๆหายลับไปในความมืด เสียงหายใจภายในถ้ำก็ค่อยๆเงียบลง คล้ายกับว่า ป่ายอมรับการสังเวยนี้อย่างสงบ1 ปีต่อมา ริมป่า เช้าวันหนึ่ง น้อยยืนมองขอบป่าเงียบๆ ในมือเขาถือถุงผ้าซึ่งมีอะไรบางอย่างหนักแน่นอยู่ข้างใน เขาเปิดมันอย่างช้าๆ ข้างในคือเขี้ยวเสือไฟ แต่ไม่มีแสงเรือง ไม่มีกลิ่น แม้แต่จะไม่อุ่น เดชเดินเข้ามาข้างหลัง มันดับแล้วเหรอ น้อยพยักหน้า ใช่แล้ว เพราะคนเฝ้าได้เลือกอย่างแท้จริง มันไม่จำเป็นต้องเฝ้าอะไรอีก พวกเขาเดินจากป่าในวันนั้น โดยไม่มีใครเอาเขี้ยวกลับ มันถูกฝังไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ในป่าลึกซึ่งไม่มีใครรู้ตำแหน่งอีกเลย และจากวันนั้น ไม่มีใครได้ยินเสียงหายใจของป่าอีกเลย เรื่องเล่าของเขี้ยวเสือไฟถูกพูดถึงในป่าดงพญาเย็นมานานหลายชั่วอายุคน บางคนว่าเป็นวัตถุศักดิ์สิทธิ์ บางคนว่าเป็นเพียงหินธรรมดาที่คนใส่ความเชื่อให้มัน แต่หากย้อนดูสถิติของผู้สูญหายในดงพญาเย็นช่วงปี 2500 ถึง 2540 จะพบว่ามีกลุ่มพราน นักธรณีวิทยา และพระธุดงค์ที่หายตัวไปในพื้นที่แถบเดียวกันกว่า 27 ราย หลายรายทิ้งไว้เพียงคำว่า ไปหาของดีในสมุดบันทึก แม้ไม่มีใครยืนยันได้ว่าเขี้ยวเสือไฟมีจริงหรือไม่ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่ชัดคือ ตำนานนี้สอนเราเรื่องการยอมรับชะตาและความโลภได้มากกว่าคำสอนของหนังสือเล่มใดในป่า จบบริบูรณ์ หากท่านชื่นชอบผลงานนี้ โปรดกดติดตามช่องคนคีรีไว้ด้วยนะครับ